ชาวจีนเรียกเทศกาลปีใหม่ว่าหยวนตั้น หมายถึงวันปีใหม่จีน หรือตรุษจีน แต่เพิ่งจะนำมาใช้กับวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสากล ช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปลายราชวงศ์ชิง คำว่าหยวน แปลว่าเริ่มแรก หรือเริ่มต้น ส่วนคำว่าตั้น แปลว่ารุ่งอรุณ รุ่งแจ้ง หรือกลางวัน หยวนตั้นจึงมีความหมายว่า รุ่งอรุณวันแรกของปีหยวนตั้น เป็นคำที่ปรากฏให้เห็นมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฝ่ายใต้ หรือหนานเฉา สมัยฮั่น สมัยจิ้น สมัยถัง สมัยซ่ง โดยมีบันทึกอยู่ในหนังสือโบราณหลายเล่ม เช่น ในเมืองเหลียงลู่ของอู่จื้อมู่ ในสมัยซ่ง ที่เขียนไว้ในหัวข้อเดือนอ้าย ในบทที่หนึ่งว่า วันแรกของเดือนหนึ่ง เรียกว่าหยวนตั้น เรียกกันทั่วไปว่าซินเหนียนในสมัยที่จีนแตกแยกเป็นแคว้นต่างๆ แต่ละแคว้นนั้นจะใช้ปฏิทินไม่เหมือนกัน ดังนั้นจึงมีวันขึ้นปีใหม่ที่ไม่ตรงกัน ระบบปฏิทินเกษตรของจีน หรือระบบปฏิทินเซี่ย ซึ่งคิดค้นในสมัยราชวงศ์เซี่ย ราว สองพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ปี ก่อนคริสตกาล ได้กำหนดให้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง เป็นวันหยวนตั้นต่อมาเปลี่ยนไปใช้เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง ในสมัยราชวงศ์ซาง ราว หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันสี่สิบหก ปี ก่อนคริสตกาล แล้วก็เปลี่ยนอีกครั้ง เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ในสมัยราชวงศ์โจว ในราว สองร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เมื่อจักรพรรดิฉินสื่อหวงตี้ ปราบแคว้นทั้งหกได้ ก็ทรงสถาปนาเป็นจักรพรรดิ รวบรวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกัน แล้วเปลี่ยนให้วันที่หนึ่งเดือนสิบเป็นวันหยวนตั้น วันขึ้นปีใหม่จึงตรงกันทั่วทั้งจักรวรรดิ และใช้วันดังกล่าวเป็นวันหยวนตั้นมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อ หนึ่งร้อยสี่ ปีก่อนคริสตกาล ในรัชสมัยพระเจ้าฮั่นหวู่ตี้ ก็กลับไปใช้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง เหมือนสมัยราชวงศ์เซี่ยอีกครั้ง และใช้ต่อเนื่องยาวนานมาจนสิ้นสุดราชวงศ์ชิง ในสมัยฮั่น ตรุษจีนเป็นเทศกาลบวงสรวงเพื่อการเกษตร ต่อมาในสมัยราชวงศ์เหนือใต้ ราวคริสต์ศักราชที่ สี่ร้อยยี่สิบ ถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้า ก็มีความเชื่อเรื่องผีสางและไสยศาสตร์เพิ่มเข้ามา เช่น จุดประทัดเพื่อไล่ภูตผีปีศาจ เปลี่ยนยันไม้ท้อเพื่อขอให้เทพเจ้าช่วยปกป้องครอบครัว ขับไล่วิญญาณร้ายจากภูตผีปีศาจ ดื่มเหล้าถูซูเพื่อป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ช่วงเวลาของเทศกาลก็ขยายยาวออกไป ตั้งแต่เทศกาลล่าปาเจียไปจนถึงเทศกาลหยวนเซียว ในสมัยราชวงศ์ถัง ราวคริสต์ศักราชที่ หกร้อยสิบแปด ถึงคริสต์ศักราชที่ เก้าร้อยเจ็ด เทศกาลตรุษจีน จากที่เคยให้ความสำคัญกับการบวงสรวงทางการเกษตร และความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ได้เปลี่ยนมามุ่งเน้นให้เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองเพื่อความเป็นสิริมงคล มากกว่าเรื่องความเชื่อเรื่องผีสาง เมื่อถึงราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง เทศกาลตรุษจีนก็มีวิวัฒนาการมากขึ้น มีการคารวะอวยพรและขอพรจากญาติผู้ใหญ่ เขียนอักษรอวยพรเพื่อความเป็นมงคล มีกิจกรรมด้านศิลปะและความบันเทิงมากขึ้น เช่น เชิดสิงโต เชิดมังกร มีมหรสพและการละเล่นรื่นเริงอีกมากมาย เป็นเทศกาลใหญ่ที่คึกคักสนุกสนาน มาตลอดจนสิ้นสุดราชวงศ์ เทศกาลหยวนตั้น หรือพระราชพิธีตรุษจีนในสมัยราชวงศ์ชิง ถือเป็นงานพิธีที่สำคัญที่ราชสำนักจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ เต๋อหลิงนางสนองพระโอษฐ์ของพระนางซูสีไทเฮา บันทึกไว้ว่า ก่อนถึงวันตรุษจีน นางในทุกคน ตั้งแต่พระสนมชั้นสูง จนถึงนางข้าหลวงชั้นล่าง ต่างวุ่นวายกับการทำความสะอาดตำหนักของตนเอง ตลอดจนดูแลทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในพระราชวัง เช่น พระพุทธรูป เพื่อรับวันปีใหม่ นอกจากการทำความสะอาดแล้ว สิ่งที่นางในชั้นสูง ที่มีตำแหน่งในวังต้องเตรียม คือเสื้อผ้าเต็มยศ สำหรับเข้าร่วมพระราชพิธี พระราชพิธีจะเริ่มตั้งแต่เช้าวันหยวนตั้น ซึ่งเป็นวันไหว้ ฮ่องเต้จะเสด็จบวงสรวงบูชาบุรพกษัตริย์ หลังจากนั้นเหล่าขุนนางจะเข้าเฝ้าเพื่อถวายพระพร จากนั้นก็จะเสด็จเข้าฝ่ายใน ให้ฮองเฮา พระสนม นางใน ตลอดจนพระราชโอรส พระราชธิดา และเหล่าเชื้อพระวงศ์ถวายพระพรอีกครั้ง หลังจากเสด็จพระราชพิธีในวันไหว้แล้ว วันต่อมาคือวันชิวอิก ฮ่องเต้จะเสด็จบูชาพระ เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสมัยพระเจ้าเฉียนหลง ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปที่วัดช่านฝู บริเวณทะเลสาบเป๋ยไห่ หลังจากนั้นจะเสด็จมาที่พระตำหนักฉงฮั่วกง ทรงพระอักษรคำว่าฝู หรือฮก ในภาษาแต้จิ๋ว หมายถึงความสุขและโชคลาภ การทรงอักษรฝูของฮ่องเต้ ถือเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ อักษรที่ฮ่องเต้ทรงเขียน จะนำไปแขวนไว้เพื่อความเป็นมงคลให้รุ่งเรืองตลอดปี หลังจากนั้นก็จะทรงเขียนอักษรฝู พระราชทานแจกเชื้อพระวงศ์ ตลอดจนขุนนางในราชสำนัก ในก่อนวันตรุษจีน และคืนก่อนตรุษจีน จะถือเป็นวันที่ครอบครัวรวมญาติ เพื่อรับประทานอาหารเย็นร่วมกันเป็นประจำทุกปี เรียกว่าฉูซี หรือวันส่งท้ายปีเก่า ในวังมีการเลี้ยงฉลองแก่นางในและเหล่าเชื้อพระวงศ์เช่นกัน ในวันนี้ถือเป็นวันพิเศษ ที่เหล่านางในทุกคนจะมีโอกาสใกล้ชิดฮ่องเต้ เพราะปกติฮ่องเต้จะทรงเสวยพระกยาหารเพียงลำพัง นอกจากจะเป็นคนโปรดเท่านั้น ที่จะทรงอนุญาตให้ร่วมเสวย แต่ในวันตรุษจีนถือเป็นโอกาสพิเศษ คำว่าร่วมเสวยก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ร่วมโต๊ะอาหารเดียวกัน เพราะตามธรรมเนียมจีนโบราณ ในหมู่ชนชั้นสูง การรับประทานอาหารจะแยกเป็นสำรับ แต่ละสำรับก็จะอยู่บนโต๊ะเล็กๆของใครของมัน หากจะรับประทานร่วมกัน ก็นำโต๊ะเล็กๆมาวางร่วมกัน ในงานเลี้ยงทั่วไปของราชสำนักชิง รวมไปถึงงานตรุษจีน ก็ปฏิบัติตามธรรมเนียมนี้เช่นกัน โดยมีโต๊ะใหญ่ของฮ่องเต้เป็นประธาน รายล้อมไปด้วยโต๊ะของนางสนมกำนัล ไล่ตามลำดับยศ ยิ่งตำแหน่งสูง อาหารก็ยิ่งมากขึ้น การกินเลี้ยงจะเริ่มตั้งแต่การกินมื้อเช้า หลังจากนั้นจะเริ่มงานเลี้ยงอย่างเป็นทางการ ในราวสี่โมงเย็น เมื่อถึงเวลาสี่โมงเย็น พนักงานประโคมจะเริ่มบรรเลงดนตรี ฮ่องเต้รวมถึงนางในทุกคน จะทยอยเข้ามาที่โต๊ะของตัวเอง อาหารชุดแรกที่นำมาถวาย คือน้ำแกงใส โดยเริ่มถวายฮ่องเต้ก่อน จากนั้นก็นำไปถวายพระสนม เมื่อดื่มน้ำแกงหมด ดนตรีจะหยุดบรรเลง และเริ่มนำพระกยาหารมาถวาย อาหารจะถูกนำไปไว้ที่โต๊ะหน้าพระพักตร์ของฮ่องเต้ก่อน แล้วค่อยๆวนไปตามโต๊ะของเหล่านางสนม ก่อนจะวนกลับมาสู่โต๊ะฮ่องเต้อีกครั้ง การทำเช่นนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน มีความสุขก็จะต้องแบ่งปันกัน ตามสำนวนมีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้าน เมื่อถวายพระกยาหารเรียบร้อย ก็จะเริ่มเสวย หลังเสวยพระกยาหาร ก็จะนำสุรามาถวาย โดยเริ่มจากฮ่องเต้เป็นลำดับแรก ตามด้วยชาและผลไม้เป็นเมนูสุดท้าย หลังเสวยเสร็จ ฮ่องเต้ก็เสด็จกลับ ตามด้วยพระสนมและนางใน ดนตรีบรรเลงปิดท้าย ถือเป็นการเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเลี้ยงในวันตรุษจีน อาหารที่เหลือก็จะนำไปพระราชทานแก่พระญาติและเหล่าขุนนางในราชสำนัก ปัจจุบันคำว่าหยวนตั้นกลายเป็นเทศกาลปีใหม่แบบสากล หลังจากสิ้นสุดราชวงศ์ชิง ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รัฐบาลสาธารณรัฐจีน โดยซุนยัตเซน ได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี เป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินสากล ส่วนวันที่ หนึ่ง เดือนหนึ่ง ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ที่เคยเป็นวันหยวนตั้นเดิม ก็เปลี่ยนไปเรียกว่าวันชุนเจีย หรือวันเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งตรงกับที่เริ่มเข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ผลิพอดี นับแต่นั้นมา ชาวจีนเลยมีวันขึ้นปีใหม่สองวัน คือวันหยวนตั้น ซึ่งกลายเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามแบบสากล กับวันชุนเจีย วันขึ้นปีใหม่ หรือตรุษจีนตามแบบโบราณ